การสำรวจฉะนั้นใน 11 ข้อนี้ เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนในเขตตำบลบ้านบัวเนี่ยเขาทำกันเป็นประจำอยู่แล้วสมควรที่ได้รับการพัฒนาสมควรที่จะได้รับการส่งเสริมให้ทำต่อ นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในเหล่านี้ค่ากลาง ตัวนี้เราสามารถที่จะบรรจุลงในแผนเพื่อที่จะของงบประมาณ เห็นไหมครับ เราไปของบอบตเนี่ยอบตก็จะถามว่าไอ้กิจกรรมเนี่ยเอามาจากไหนก็บอกว่าก็เราทำประชาคมเนี่ยคุยกันนี่แหละ มันก็เลยเป็นค่าที่คนส่วนใหญ่ก็ทำกัน ก็ไปส่งเสริมไปนะครับรวมถึงในเรื่องของข้อ 12 เนี่ยที่เราบอกอยากมีรถเนี่ยนะครับก็นี่คือเราต้องการ นะครับตรงนี้มันเป็นในส่วนของแผนที่เราสามารถที่จะบรรจุได้ในส่วนของระดับที่อยู่ในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ใช่ไหมครับอันนี้ผมก็จะไปดูแล้วก็บรรจุในส่วนที่ท่านสามารถที่จะขอและก็พัฒนาในพื้นที่ได้ก็ทำไป นะครับอันนี้คือวิธีการในการหาค่ากลาง นะครับพอจะเข้าใจไหมครับ บางตัวนะครับที่บอกว่าเราได้น้อยกว่า 65% แต่ถ้าเกิดคิดว่ามีความจำเป็นเนี่ยเราสามารถที่พัฒนายกระดับขึ้น ให้เป็นค่ากลางได้ นะครับเพียงแต่ว่าตัวเนี้ย เราไม่น่าจะส่งเสริมใช่ไหม ส่งเสริมให้ไปเอกชนส่งเสริมไปคลินิกเราไม่ส่งเสริมเราก็ไม่ต้องยกระดับนะครับ อันนี้เป็นในมุมมองของภาคประชาชนนะครับของพี่น้องอสมของผู้นำนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วในระบบการส่งต่อผู้ป่วยเนี่ยมันมีอีกหลายเรื่อง ที่เราคิดในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าได้มากนะครับแต่มันยังมีอีกหลายเรื่องที่เรายังคิดไม่ได้ ในวงการนักวิชาการเขานะครับ ข้างบน หน่วยพัฒนาคุณภาพสถานบริการเนี่ยเขากำลังคิดอยู่เรื่องเดียวกันนี้ด้วยนะครับว่าในจริงๆแล้วในเรื่องของระบบการส่งต่อในมุมมองของสถานบริการเนี่ยมันยังมีประเด็นไหนบ้าง เราก็เอาตัวนี้นะครับไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาคิดแล้วก็เอามารวมกันมันก็จะได้เป็นรูปแบบในเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยของตำบลบ้านบัว ที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วตำบลบ้านบัวก็ไปรวมอีก22ตำบลในอีก22อำเภอ นะครับซึ่งผมไปมาหมดแล้วนะครับก็ได้มาแล้วก็มารวม สุดท้ายก็จะได้เป็นในเรื่องของระบบการส่งต่อผู้ป่วยที่ดีมีคุณภาพของจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้เรียกว่าการประเมินติดตาม เพื่อพัฒนาใช่ไหมครับผมมาติดตามท่านมาประเมินท่านแต่ว่ามีงานที่ พัฒนาได้ด้วยในส่วนหนึ่งก็คือพัฒนาระบบส่งต่อของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้คือในแนวทางตรงนี้นะครับ มีท่านใดที่จะเพิ่มเติม อะไรไหมครับ